โอ้โห เยอะแล้วเนี่ย
โอ้ นี่เห็นไหมฮะถึงแล้วครับส้มตำริมคลองวันนี้จะพามาชิมนะครับไก่ทอดส้มตำลาบหมูหลายเมนูครับตามชิมฮะ มาแล้วครับ
วันนี้น้ำลงน้ำลง
ช่วงนี้น้ำลงนะครับถ้าเกิดน้ำขึ้นเนี่ย เราก็ถอดรองเท้าขาห้อยไปได้เลยนะครับแกว่งเล่น เป็นร้านส้มตำ
อืม
ริมคลอง บางกะจะสั่งไปหลายเมนูครับเมื่อกี้มีส้มตำป่ามีส้มตำไทยใส่ปู
อืม
มีไก่ทอด
ครับ
มี ตำข้าวโพดไข่เค็ม
อืมนี่
นี่เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาครับร้านนี้เนี่ยเป็นแบบ ร้านสไตล์แบบ พื้นบ้านเลยพื้นบ้านเลยแล้วก็จะมีระดับนั่งเห็นไหมฮะนี่ระดับนั่งแบบข้างบน และที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นี่ที่นั่งอยู่กับพี่เอ็กซ์ครับ ที่นั่งแบบห้อยขาจุ่มสปาเท้าได้
มันก็จะเป็น
<laughs> ทีนี้ตอนนี้เนี่ยตอนนี้มัน จะบ่าย 2 โมงแล้วคือวันนี้เนี่ยน้ำมันลงในช่วงกลางวันจะขึ้นตอนดึกๆนะครับเราก็เลยไม่สามารถที่จะเอาเท้าไปจุ่มในน้ำปกติน้ำจะขึ้นมาขนาดนี้นี่
อืม อืม
แล้วก็จะมี ทั้งจระเข้มีปลามากัด
อืม
<laughs> มีปลามาว่ายโอ้โหเพลินฮะแช่เท้าเย็นสบาย
อืม
<laughs> บังคับหางยาวมา
มีร้าน
เฮ้ยเดี๋ยวตอนเย็นน้ำมันขึ้นประมาณสักกี่โมงครับขึ้นครับ
ตอนนี้น้ำจะขึ้นกลางคืนค่ะ
กลางคืนเลย
ไม่ค่อย
อ๋อ
อ๋อ
กลางวัน เพราะว่าเพิ่งผ่านช่วงน้ำเสียไปไม่กี่วัน
อ๋อครับ
อื ม
ถ้าเต็มก็ท่วมนี้เลยค่ะท่วมพื้นที่เนี่ย
ครับ
อ๋อขึ้นมาสูงกว่านี้
ที่ขาเท้าเหยียบนะ
อ๋อในร่องช่องนี้ใช่ไหมฮะ
จะท่วมขึ้นมาบางทีท่วมขึ้นมาถึงข้างบนเลย
อืม เอ๊ะเปิดกี่โมงกี่โมงครับ
เปิดก็ประมาณ4 โมง
4 โมง
3 โมงเช้า4 โมงไม่เข้าใจ9 โมงเช้า
9 โมงเช้า ปิด
ถ้าทางพิษณุโลกเขาจะบอก3-4 โมงเช้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ปิดกี่โมงครับ
ปิด5 โมงค่ะ
5 โมง5 โมงเย็น
ค่ะ5 โมงเย็น
อ๋อ
แต่ถ้ามาก่อนก็จะนั่งได้ยาวไปเรื่อยๆเพราะบางคนเขาก็นั่งยาวจนถึงมืดก็มีค่ะ
ต้องรีบมา อ๋อ ครับ
อืม
ที่นี่เขาจะมีจากสดขายด้วยนู่นไปตัดที่นู่นเลยครับเนี่ยมุมนู้นนะเขาไปตัดซีกนู้นเลยนะครับจาก
มีค่ะ อ่าใช่
ช่วงนี้มีป่ะครับ
มีค่ะ
อ๋อมีใช่ไหมครับ
มีเขาบ้านทางบ้านตรงนี้เขาก็ทำตัดจากอยู่
อะไรครับปีกไก่ แห้ง
พึบพึบ
อันนี้อะไรครับตำ
น้ำป่า
อ๋อตำป่า
น้ำป่ามีปลาหมึก
อืม นี่ทำไทยใส่ปู
ไทยเสร็จปู
ทำไม น้ำก็พูดดีเหลือเกิน
อันนี้ลาบ วันนี้เราใจลาบแล้วครับ
ไปอย่างนี้เองไปอย่างนี้ตลอด
มันจะได้ตังค์เหรอคะ
โอเคไหมครับเมนูนี้
ผมหิวแล้วครับ
ไปลุย
โอ้ยเดี๋ยวดมดมดมเนี้ย
อืม
หอมหอมครับหอมแบบหอมธรรมชาติหอมกลิ่นมะนาวกลิ่นมะเขือเทศ
อืม
แดงๆนี่เคยไหมฮะเคยนี่เคยแถวนี้เลยฮะนี่สดสด
ไปแบบนี้บ่อยๆแล้วแม่มารีก็หยุด
ไก่ทอด
ครึ่งวันพอดี
ร้อนๆนะทอดใหม่ๆ
อย่างนี้แม่ก็อยู่ด้วยกันแล้วมันห่วงกันมันเป็นแบบนี้
อืม
ดูความแรงของลมนะครับ นี่ หลังคามุงจาก
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
กินส้มตำ <laughs> กินส้มตำภายใต้บรรยากาศ หลังคามุงจาก
อืม
ริมแม่น้ำจันทบุรี
อืม
ทั้งป่าจากทั้ง ดูปลาครับโอ้โหนี่เสือตอมีปลาอีเหวนี่รู้จักไหมครับปลาอีเหว <laughs> บางที่เรียกปลาเหวเนาะ
กินกันดีกว่า ครับ
เดี๋ยวลองลาบดูนะครับ อือหือ
นี่นะ
หอมหอม
นี่ไก่ทอดคองครับ
ร้อนๆนะครับ
นะร้อน
อือหือ
รสชาติผมเลยเนี่ยเค็มนิดๆ
อืม อืมอืมอืม ตำไทยใส่ปู มีเคย ที่สำคัญคือเขาจะมีเคยใช่ไหม เล็กๆโปรย
ใช่ครับนี่สิงแดงเคยโรยหน้า
มาหมดเลย
เคยนี่ก็จับแถวนี้เลยครับ
อืม
เยอะมาก เอาละ ส้มน้ำป่าครับส้มน้ำป่า
อืม
อันนี้ส้มน้ำป่าปลาร้านิดๆ
อืม ได้ตามมาตรฐาน ตามมาตรฐาน ใช้ได้ จะลองหมึก นี่อะไรหมูยอ ส้มตำป่าตำรวมทุกอย่างใช่ไหมฮะ
รวมทุกอย่างครับ มีช้อนมีส้อมมีตะเกียบ ครบ <laughs> ปลาหมึกหมูยอปู
อืม
นะฮะ
อืม น้ำปลาร้าอร่อย รสชาติดี
ใครที่กินปลาร้าในระดับประถมนะครับอันนี้กินสบาย <laughs> ถ้าแบบระดับม.ปลายนี่ก็ชอบฮะหอมกินจะรู้เลยว่าหอม
อืมเขาสั่งรีเวลได้
ใช่ใช่
อืม
อย่างนี้ไก่ทอดพี่เอ็กซ์ นี่ครับ
เอาได้ครับ
ไม่ไหวนะครับต้องใช้มือมั้งละ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อือหือ ผมไม่รู้ว่าโฟกัสได้ป่ะ อืม
ฟังเสียงครับเสียงฉีกยังกรอบเลยครับ
มันมีความนุ่มนะ เนื้อข้างในยัง
ครับ
ชุ่มฉ่ำอยู่เลย ก็ไม่ได้เห็นผมไม่แน่ใจว่าโฟกัสปรับได้ป่ะ แต่มันย้อนแสงอะภาพมันย้อนแสง อืมมันมีความกรอบ เนื้อนุ่ม ไม่แห้งไม่แห้งใช้ได้อร่อยอร่อย เนาะ คือปกติถ้าทอดกรอบเนี่ย ทอดยากนะให้กรอบแต่ข้างในนุ่ม ถ้าแรง
ต้องมีเทคนิคนะ
ถ้าแรงไปข้างนอก ก็จะไหม้หรือมันจะสุกเกิน ถ้าไฟไม่ถึงข้างในก็จะนะ ข้างในมันก็จะยังแฉะๆอยู่แต่นี่มันมีความนุ่มแล้วก็สุกหอมข้างนอกกรอบอุ้ยข้างนอกกรอบ
ขณะนี้สุกเลยครับ
ใจเย็นครับ
อืม
ไม่มีแดงเลยไม่
อืม
ไม่มีแล้ว
มี แดงๆแบบเลือดนะฮะไม่มีเลยครับนี่
อืมสุกใช้ได้ข้างนอกกรอบอยู่อะกรอบกรอบ มาต้องกินเลยอ่ะ ปล่อยไว้นานเดี๋ยวมัน ไม่ร้อน
ปกติผมไม่ค่อยถนัดปลาร้าแต่นี้ชอบเลย
อืม
อร่อย
เป็นท่าเรือของบ้านนี้แล้วก็ทำหลังคาเป็นเพิงขึ้นมานิดนึง อากาศดีครับ
ที่สำคัญเนี่ยร้านนี้เขาเปิดฟังวิทยุ ขึ้น
ไอซี
97.25 ด้วยนะครับเนี่ย
ไม่ไอซีด้วยแต่ว่าตอนบรรยายเราต้องปิด
ใช่
เพราะเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลง เดี๋ยวนี้ คนเป็นยูทูบเบอร์ หรือคนถ่ายคลิปต้องระวังเรื่องเสียง แต่ไก่อร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อย
นะ
คือ
กรอบเลยนะ
อันนี้เป็นแนวไก่ทอด อันนี้เรียกความชุ่มฉ่ำ ผมขอใช้คำว่าจุยซี่เหมือนเดิม
นี่
ดูเป็นวิชาการใช่ไหมเพราะดูมาสเตอร์เชฟไง
คราวนี้จะลอง ปูแสมครับ ว่ามีความเค็มระดับไหน ปูนี้ไม่ชมนะครับ มันเค็มนิดๆแล้วมันหอมฮะหอม
เป็นไงปู่ นะฮะ
ไม่ได้ชมนะเอาตามความรู้สึก
หอม
ชอบปกติผมเป็นคนชอบกิน ปูแสมในส้มตำอยู่แล้ว
ไม่ขาวใช่ไหม กลิ่นดีเลยใช่ไหม
หอมฮะหอม
กลิ่นน้ำส้มตำเข้าเนื้อเรียบร้อย
ผม ว่าต้องหอมอะต้องสดเพราะว่าแถวนี้มันมีอยู่แล้วครับ
เออใช่มันสดอยู่แล้วเพราะหาเองใช่ไหม
แต่ผมชอบบรรยากาศ ด้วยบรรยากาศชอบมาก ตำป่านี่หมึกเยอะนะหมึกเยอะมีกุ้งหลายตัวมีปูหมูยอก็เยอะ
นะครับชาวสมาชิก IC Blog อยากให้ไปไหนแนะนำได้นะฮะ
ตำป่าอย่าลืมสั่งนะครับ ปูอร่อยผมชอบกินปู
หวานหวานนิดนึงเปรี้ยวนิดหน่อย เป็นเปรี้ยวที่ไม่โดดนะเปรี้ยวที่กลมกล่อมนะ
ตามด้วยข้าวเหนียวครับ
อันนี้จะแซ่บ อันนี้จะหวานเปรี้ยวนิดนึง
ต้นนี้เทเลย
อันนี้หมดแล้ว
Thank you
อันนี้ก็อร่อย
ตักเคยเหรอครับ
เคยขึ้นมาดูเขาตักเคยฮะ นี่ฮะตักเคยจ้วงกันเห็นเลยนะฮะ
รวมแดมเหีย
โอ้โห เยอะแล้วเนี่ย โอ้โห เพียบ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 
มันก็ ทำปีนะ โอ้ย ทอดไข่ก็ได้
อืม
อ๋อเป็นทอดไข่
เออได้หมด
เออใช่ใช่ใช่
ไข่ได้
ไม่ฮะไม่เลย
ปิดโชว์ครับเรามีโชว์ตักเคยด้วย
ใช่ไหมครับบอกแล้วโอ้โหสดมากครับที่ กระหน่ำริมคลอง
ขนำริมคลอง ท่าเรือ ท่าเรือ
เริ่มลุกไม่ขึ้นครับ
อ๋อเรียบร้อยครับหลังจากกินเรียบร้อย
เป็นไงครับเรื่องเอาเรื่องบรรยากาศก่อนนี่
บรรยากาศนะ
บรรยากาศ
เอาไปเลยครับ10
บรรยากาศดีบรรยากาศดีไม่ร้อนลมเย็นเย็นเย็นหมดทุกที่เลย นะฮะ บรรยากาศดีบรรยากาศก็ตอนนี้เราไม่ได้รีวิวไม่ให้คะแนนแต่ว่าบรรยากาศดีที่ได้เห็นนะคือบรรยากาศนั่งเงียบเงียบสงบ นะครับรสชาติอาหารตามมาตรฐาน
ครับ
รสชาติมาตรฐานคือถ้าอยากใครลองกินส้มตำที่มี ส้มตำเคยที่มีเคยโรยหน้า ลองดูได้
เผลอๆได้มาเจอกำลังตักเคยด้วย
เนี่ยอย่างที่เราตักก็อย่างที่เราเห็นก็ตัก
ครับ
นะครับที่สำคัญคือ
คือ
มื้อเมื่อกี้280เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดใน280 บาท
280 บาทถูกมาก ให้เดาเองแล้วกันราคาอะไรเท่าไหร่ นะฮะ280 บาท บางทีก็บอกว่าที่ลุงเรียกพี่ดีกว่าพี่ก็บอกว่าส่วนใหญ่คนมานั่งนะมาจากในเมืองเนี่ย พอมาถึงก็บอกว่า เตรียมควักแบงค์พันจ่ายตังค์แต่เปล่าเลย นะฮะ มัน
คิดว่าเป็นพัน
เป็นพันไม่กี่ร้อยไม่กี่ร้อยถูกมากคือที่นี่คือราคาถูกจุดเด่นคือถูก แต่สิ่งหนึ่ง ที่เราเห็น ตรงกันคือไก่อร่อย
เป็นไงครับกรอบ โอ้โห
กรอบแล้วก็ทอดสดๆครับ
หนังกรอบ แล้วฉีกมาในเนื้อยังมีความชุ่มชื่นนุ่ม โอเคเลยใช้ได้เลยนะครับสำหรับไก่นะไก่โอเค เขาจะบอกอีกว่าเมื่อสักครู่นี้บอกว่า เป็นขวัญใจเด็กนักเรียนตรงนี้มีโรงเรียนเยอะ
อ๋อ
ก็เพราะว่าถูกไง เด็กนักเรียนมาแล้ว ก็แค่นี้ก็ฟินละได้รสชาติอาหารตามมาตรฐานส้มตำที่ได้มาตรฐานราคาถูกเป็นขวัญใจนักเรียน นะ
ใช่
แต่จริงๆผมก็อยากลองสั่งยำนะครับเพราะเห็นเขาบอกเขาเคยขายยำมาก่อน
เออมียำด้วยนี่โอ้โหไม่ได้สั่งยำ
เมื่อก่อนนี้เคยเป็นเขาบอกทำร้านยำติดเกาะ เราก็เลยเพิ่งรู้ตอนหลังหลังจากอิ่มแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวต่อไป นะครับบรรดาสมาชิกทั้งหลาย มีอะไรสนใจแนะนำเราได้นะฮะ ร้านนู้นร้านนี้เนาะเข้ามาในเพจก็ ฝากคอมเมนต์ไม่ได้ไปตรงนู้นที่พี่เกมส้มยังคงรับ ข้อเสนออยู่นะฮะ ขอบคุณด้วยนะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามในเพจด้วย แล้วก็
ใช่แล้ว
ใน channel ใน YouTube ด้วยตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวทริปหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราว่ากันไป น่าจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วครั้งที่แล้วเราติดก็ทิ้งช่วงนานไปนิดหนึ่งนะโอเค เจอกัน
ครับ
ทริปหน้า
น่า
ผมแกงโซ่นะไปก่อน
แล้วเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย